เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
ครับ ต้นไหนครับ
อ่าฮับบัตรและนั่งสังเกตอาการทางหลังเลยเจ้า น้องนั่งเลยเจ้า ชื่อนามสกุลค่ะน้องชื่ออะไรคะ ชื่ออย่างเจ้า นามสกุลจ้า เข็มที่ จ้ะนั่งพิงไปเลยลูกนั่งสบายสบายเข็มแรกกี่เป็นอย่างเจ้า เป็นจะได้พ่อ เหนื่อยเนาะ
หมดออกจากนี่จ้ะ จะมาสอบถามความรู้สึกอะค่ะ ว่าเป็นยังไงพ้องค่ะฉีดวัคซีนวันนี้
ครับอาการยังปกติอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงพ้องค่ะมารับวัคซีนวันนี้
ก็ระบบจัดการก็ดีดีครับ แล้วก็มีระเบียบแล้วก็มีการ
ค่ะ
จัดสรรที่ดีครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ผมยี่สิบอยู่ครับ
ก่อนก่อนหน้านี้ที่มีวัคซีนมีการฉีดนะครับทำไมถึงยังไม่ฉีดครับ
คือคือวัคซีนควรจะมีแบบ ให้ประชาชนได้เลือก ที่ดีครับแล้วก็จะได้เลือก ฉีดได้ไม่ต้องมารอให้ วัคซีนที่ดีมาครับแล้วก็ ต้องจ่ายเงินซื้อบางคนก็จ่ายเงินซื้ออย่างเงี้ยครับ
งั้นแสดงว่าการจัดแคมเปญในครั้งนี้ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยทำให้เรา พึงพอใจมีความพึงพอใจไหมคะ
ครับก็พึงพอใจระดับหนึ่งครับถ้ามาแบบให้เลือกเร็วกว่านี้ก็น่าจะดีครับคนอาจจะออกมาฉีดเยอะขึ้นครับ
ยังยังมีเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องที่ยังไม่ได้ฉีดอีกไหมคะ
ส่วนตัวครอบครัวผมฉีดส่วนมากครบครบหมดแล้วครับ
อ๋อสุดสุดท้ายนี้อยากจะฮื้อเจิญจวนค่ะ คนที่เปิ้นยังไม่ได้มาฉีดอะค่ะฮื้อมาฉีดเจ้า
อ่าตอนนี้ก็วัคซีนที่ดีก็มาแล้วนะครับก็ ออกมาฉีดกันได้ครับไม่ไม่ได้เลวร้ายอะไร ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ